เงี้ยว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 เอาแล้วเข้าสู่ครับก็ด้วยเขาอยู่ผมคนเดิมนี่ผมเล่นเกม PlantvsZombie ภาค2จากความเดิมตอนที่เราเล่นถึงด่านที่9เนาะเราก็ได้พืชมา 3-4 ชนิดเป็นพวกเห็ดกับพวกถั่วด้วยถั่วก็อันนี้ก็ใช้ดีอยู่แต่มันก็ ไม่ได้ดีขนาดนั้นมันต้องอัพ เลเวลวันไปเรื่อยๆถึงมันจะดี รู้สึกว่าด่านที่10นั้นเป็นรูปหัวกะโหลกน่าจะเป็น challenge หรือมีตัวอะไรมาแต่ว่าเราน่าจะคิดว่าน่าจะเป็นตัวพี่เบิ้มนั่นแหละมา โอเคแล้วก็มีด่านที่16นะเราต้องถึงด่านที่16ถึงเราจะได้ แม่เหล็ก เห็ดแม่เหล็ก โอเคด่านนี้ก็จะจบไม่กี่ด่านโอเคนั้นก็ก่อนที่ท่านผู้ชมจะดูผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปที่ก่อนมาเล่นกันเลยอ้ออย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะเพื่อได้ดูคลิปของผมเป็นคนแรก แล้วก็เล่นต่อ ดูเลยมีน้ำยาไม่ต้องเป็นห่วงเห็นรู้ก็รู้ละ น้ำยาเพิ่มความเร็วให้พวกไอ้ซอมบี้พวกนี้เนี่ย จำได้อยู่ เราต้องเอา อันนี้ไปนะแล้วก็ นี่ไปด้วยดีกว่า นี้ด้วยเอานี้ ไฟฟ้าเนาะระเบิดไปก่อนไม่เสียงดัง นี่แหละ ชะลอไว้ เร็ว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 เฮ้ยลืมเอานั้นมา ไอตัว นี่ช่างอุ้ยติดด้วย โอเคเดี๋ยวเอา วิ่งมาอย่าเพิ่งนะ เราจะอันนี้ไว้ใช้แข็งไว้แล้วเราให้ตัวเล็ก เอาไว้ก่อน ขยันมาเหลือเกิน ใช้แข็งไว้ โอเค จะมาเยอะเรียกหนาเนี่ยน้ำยาเนี่ย โอเคได้นี่มาแล้ว โอ้โหดูมัน เฮ้ย ของแท้ชะลอไว้ก่อนนะจ๊ะ อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาไอ้น้ำยาแล้วมันอยู่ตรงนี้ด้วย เร็ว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  เฮ้ยจะวางระเบิดแล้วก็มันมีไอ้นั่นมาบังชิบเป่งเลย โอเคเอานี้วางไว้ก่อน แล้วก็เอา ให้มันกินก่อน แล้วค่อยชะลอ เข้าไป โอเคมันตาย เอาแข่งก่อนพอดี เฮ้ยข้างบน ดูดิ ระเบิดตรงนี้ออก เพราะว่าลงศพเยอะเกิน หลุมศพพวกซอมบี้มันเยอะเกิน กินไว้กินไว้กินไว้ โอเคโอเค ข้างล่างมาเต็มเลย เอาชะลอ แข่งไว้ซัก กินกันเยอะเกิน อันนี้เราจะทำไงเนี่ย สวิตมานะ แล้วกว่ามันจะตายแล้วนะ ต้องแข่งมันก่อน ยิงโดนไหม โดนด้วย โอเค ได้แล้วได้แล้ว ยังแข็งอยู่ โอเคตอนนี้คือ ไปไหนอย่าเพิ่งไป แข็ง ในความเร็วหน่อย เอานี้ไปกินกันด้วย อย่าลืมเกือบแล้ว มาอีกแล้วนะ เอาให้มันมาใช้น้ำยาตรงนี้เราใช้ระเบิดดีกว่า โคตรเกะกะมากเลยน้ำยาตรงนั้นนะโอ้โห เดี๋ยว อย่าพึ่งอย่าพึ่ง จะอะไรนักหนาตรงเนี้ย เฮ้ยอย่าพึ่งสิอย่าพึ่ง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  ตายตายนี่น่าจะตาย โอเคตายน่าจะตายชัวร์ อ๋อ อันนี้ไปกินก่อนอันนี้ก็แช่แข็งไว้ ระเบิดตุ้ม มันอึดเกินไป ติ ตู มันไม่เป็นไร เฮ้ยทันไหมนะ กูสาจะให้มันกินสักหน่อยไม่ทันไหม นี่ไงเราอ๋อ นี่เป็นปลดล็อกด่านที่แบบไม่มีวันจบ ของแต่ละหมวดต่างๆ เป็นการที่ ซอมบี้อะไรก็หัวสมองถวายหัวสมองเหรอ รู้เลยจะมีตัวอะไรอะ ที่ไม่ต้องอ่านก็รู้แล้ว รู้เลยต้องมีตัวอะไร นั่นไงบอกแล้วต้องมีพี่เบิ้ม แล้วก็เป็นด่านที่แบบเราต้องเล่นตัวละครที่แบบมันให้เลือกอยู่แค่ ที่มันให้มา โอเคอันดับแรกเราก็จะ ไว้ตรงนี้เลย ก็ นี่โจมตีอันนี้ก่อน โจมตีพวกหลุมศพ เบิดไว้ด้านล่าง ด้านบนก็นี่ ไว้ตรงกลางเนี่ย เนี่ยมาจริงด้วย โจมตีหลุมศพไปก่อน โจมตีหลุมศพไปด้วย ตาย อัศวินมาแล้วเอาวอลนัทวางไว้ตรงนี้ก่อน สองตัวต้องสองตัวไม่งั้นไม่อยู่ ข้างล่างเหมือนเดิม โอ้ไม่นะ โคตรเบา โจมตีมันก่อนไป ฮึบ ไปไกลๆ เอานี่ก่อนแล้วกันแล้วก็ลงไว้ตรงกลาง ขึ้นมา ปุ้มสองตัวติด ตรงนี้เลย อันไงไม่เอามาอีกแล้ว ขบวนมาฝัง วางนั้นไว้ อ๋อนี่ โอเคตาย โจมตีเร็วเข้าเห็ดน้อย เรียบร้อย มันใหม่กับอัศวินเนี่ยโคตรเกลียดเลย ก็มี3ตัว แต่อันตี้ เรียบร้อย ตีเราโจมตีเร็วๆ ขโมยเอาหน่อย โอเคหายไปแล้ว พี่เบิ้มของเรามาแล้ว ต้องตีแล้วล่ะ ปึ๊บ โหดูลงหลุมศพดิ วางไว้วางไว้ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ตายไหมไม่น่าตายหรอก แต่เราก็วางไอ้นั่นแล้วละ นี่ออก วิ่งวิ่งวิ่ง มันโดนทีระเบิดทีเดียวตายแน่ เอาไม่ถึงเว้ยแต่ไม่เป็นไร เร่งความเร็ว ตรงนี้ มีสองอันดีกว่า ระเบิดวางไว้หลัง <coughs> โหดูดิ ตุ้มตายซะ เดี๋ยวข้างบนยังได้อยู่ อันตี ตีตาย อย่าพึ่งไอ้น้อง ตายซะ โอ้โหมานะพี่เบิ้ม เรียกล่าง ร้อย เฮ้ย ไปก่อน อย่าพึ่งดิอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ตีหน่อยข้างบน กว่าจะชนะ นานเหมือนกันนะด่านเนี่ย เคเราได้หัวซอมบี้มา มันคงจะชิ้นส่วนนั่นแหละ ก็ได้น้อยๆ4ชิ้นอะ ที่เหมือนมันได้ชิ้นส่วนของไอ้ในต้นแม่เหล็กนะจะครบละ อันนี้11มาอีกแล้ว ตัวไหนนี่วะ นี้ ดีซื่อนี่แหละ เริ่มได้ เร็ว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  มาแล้วต้นแรก ดูตรงนี้ออก จึ๊บ ปลูกผิดที่ผิดเวลาอีกแล้ว แข่งข้างล่างไว้ ก็นี่ โอเคโดนซอมบี้ละซอมบี้ก็น่าจะตาย จบดีเร็ว เอานี้ออก ช็อต นี่ก็เลเซอร์ ยิง อยู่โอเคแช่แข็งมันไว้ก่อน ขุดไปซะ เรียบร้อย เป็นตัวที่เคลียร์ได้ เดี๋ยวเพิ่งดีกว่านี่แข็งไว้ก่อน แป๊บเดียวก็จะตายแล้วนะดูดิ มันอยู่มันตีแรงนะไอตัวเลเซอร์นะ แต่ตียิ่งแต่แม่งยิงช้าโอ้เนี่ยพ่อว่าตัวใหม่ เสกให้เป็นแก่เนี่ย เพิ่งเสกแล้วไอ้น้องแช่แข็งก่อน เฮ้ยเดี๋ยว ตายไหม โอเคโอเคโอเคได้อยู่ เยอะเกิน ต้องเสกไฟฟ้าเอ้ยสายคนไม่สายฟ้า ช่วยหน่อย ช่วยเผาช่วยเผา โอ้ยคนเร็วตายคนเร็วอ่ะไอตัวไออะไรวะเขาเรียกว่าอะไรนะตัวใส่หมวกอัศวินอ่ะตายอย่างเร็วเลย ต้องเสกมาเยอะ ตาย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 กันให้หมด ไฟฟ้าไฟฟ้า ไฟฟ้าไม่เลือกหน้า โคตรโกง แข่งไว้ ตัวที่อึดเนี่ยแล้วก็ตาย ห้องมดเหรอตายซะ ใช้ใช้ใช้ ใช้ อ้าวจบพอดี เรียบร้อย ได้หัวซอมบี้มาแล้ว อันเดิมเลย ข้าม เฮ้ยเอาอัปเกรดแล้วอัปเกรดได้แล้วไอ้ซันบีม เฮตานี่เหรอ เอาให้ตรงนี้ตายโอ้โหเดี๋ยวเราต้องเอาใบนั้นให้มันตลอด ใช่ใช่ นะเราต้องใช้ตัวโกงละ ไม่เป็นไรหรอกนานๆที่เล่น นี่ไงลดคูลดาวน์ ในการใช้มาแต่ละครั้งเหลือ19 วิ ทำเข่งมันดีกว่าแล้วก็ นี่ เราต้องใช้ใบพลังใบให้มันตลอดนะไม่งั้นมันจะตายเว้ย มันเป็นตัวที่ดีนะ คือมันไม่ต้องทำอะไรเลย ที่เหลือเราก็นี่ เร็วๆหน่อยเพื่อน แสงอาทิตย์เนี่ย แล้วเราก็อันนี้ให้มัน แข่งมันก่อนก่อนที่จะถึง มันก็จะตายนะ โอเค โอเค มันก็มาเดี๋ยวรอให้มันมาพร้อมกันหมดเลย เราต้องรีบมาได้แล้วนะเรากลัวมันจะตายก่อน มันก็ได้ มานี้กัน มันแรงมากเลยนะตัวเนี้ย คือมันไม่โจมตีข้างหลังเว้ย บุ้ม โอเคโจมตีได้อยู่นิดหน่อย แต่มันไม่โจมตีข้างหลัง โอเคพวกนั้นตายกันหมด เฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรไหมครับ เก็บ ใช้แล้วเก็บ ใช้แล้วเก็บ โอเคพังหมด นี่ไงดีดูด เอาพอดีแล้วก็ใช้ แล้วก็ใช้ ให้พวกนี้ด้วย ปึก ปึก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  ปึกปึก มาอีกแล้ว สองใบ จะได้ใบเดียว อย่าเพิ่งทำอะไรนะ มันตีก่อน ปึ๊บชึบโอ้โหตัวเขาขี้โกงโจมตีไอ้พวกอัศวินเดียวแตก โอ้ยนี่ไง มันมีเป็นอาวุธของ ดาบไปอยู่ที่ไหนคืออะไรมันก็จะเป็นดาบของนักดาบนะซอมบี้ไม่สามารถออกได้เพราะว่าไม่ใช่ผู้การเอง มีแค่ผู้กล้าคนเดียวถึงจะดึงออกได้ ยังไม่ใครดึงได้เลย นี่ไงดาบที่มีมันจบ เรียบร้อยแต่เราดึงออกได้เรียบร้อย แล้วเราก็มาฟันแล้วก็เปิดปลดล็อกด่านที่ไม่มีวันจบ เอ็นเลด ฟาร์มเงินได้นะแต่มันได้น้อย โอ้ยใกล้จะจบแล้วคลิปนี้ก็เอาไว้เป็นเพียงนี้แล้วกันโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก็ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับ คลิปหน้าก็คงจะเป็นเกมวนๆน่ะเล่นวนลูปแบบนั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ อะไรว่าแพนซอมบี้ฮีโร่นะก็จะเบาลงหน่อยนะว่าจะแอบเล่นเพราะว่ามันไม่ค่อยมีได้สนใจแล้วนอกจากการ์ดใหม่ๆกับตัวละครใหม่ๆมันต้องใช้เพชรซื้อละหลังๆมันไม่แจกฟรีนะตัวละคร สำหรับคลิปนี้ก็ จบนะครับบาย